แต่ท่านประยุทธ์ก็ต้องระวังนะครับผมเชื่อว่าถ้ามีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปล่อยให้ลูกน้องไปทำอย่างนี้ได้เนี่ยมีดนี้ไม่ได้หายไปไหนครับเพียงเตรียมว่าใครจะไปหยิบมีดอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาแทงคุณประยุทธ์ต่อ ผมไม่เชื่อว่าท่านประวิตรเป็นคนที่โง่ผมไม่เชื่อว่าท่านประวิตรเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นรอบข้างเขาเป็นไปไม่ได้คนระดับอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วเนี่ยจะไม่รู้ว่าลูกน้องทำอะไรอยู่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะวันนี้นะครับพูดได้ชัดเจนนะคนที่ชนะคือประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่จริงไม่จริง นะข่าวได้ยินจากใครมาไม่รู้ไม่จริง อย่างดีหมด เคลียร์แล้ว นี่คือคำจากบิ๊กป้อมนะครับ ประวิตร วงษ์สุวรรณ ทุกทีที่มีนักข่าวเข้าไปถามเรื่อง การแตกแยก ระหว่าง คุณธรรมนัส พรหมเผ่าใช่ไหมพรหมเผ่าใช่ไหม
ครับผมผม
นะ พรหมเผ่านะ กับท่านประยุทธ์จันทร์โอชา หรือพรรค พลังประชารัฐ กับตัวแทนของเขาที่เป็นนายกวันนี้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่จริงไม่จริง โอ้นักข่าวอะไรก็ไม่รู้ถาม ทุกอย่างหมดแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ไม่เคย ไม่เคยจะมีกบฏไม่เคยไม่เคย ไม่มีใครในสภาเขาจะล้มนายกหรอกไม่มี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 นะไม่มีนะ ประวิตรนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐยืนยันตลอด พอนักข่าวไปถามอีกทีนึงว่าแล้วมีการแตกแยกนะระหว่าง ธรรมนัสกับประยุทธ์หรือเปล่าไม่มีเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วดีแล้วทุกอย่างหมดแล้ว แต่ก็กลับมาคำถามแรกไม่ได้ ที่ประยุทธ์ กับธรรมนัสมีปัญหากันหรือเปล่า แล้วประวิตรบอกว่าไม่ปัญหาอ้าวถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย หรือเรื่องที่บอกว่า คุณธรรมนัส เลขาพรรคของคุณประวิตรเองเลยนะ พยายามจะล้มประยุทธ์มันจริงหรือไม่จริงเนี่ย แล้วประวิตรก็ตอบว่าไม่จริง อ้าวไม่จริงแล้วทำไมวันนี้ หรือเมื่อวานเนี้ย คุณธรรมนัสต้องลาออกล่ะ หรือ ถ้าฟังท่านนายกนะ ธรรมนัสไม่ได้ลาออก ผมไล่ออก นะไม่เป็นไร ลาออกไล่ออก สุดท้ายแล้วก็ออกอ่ะ แล้วก็ตามไปด้วยนะ รัฐมนตรีช่วยนฤมลด้วยนะ ต้องให้เข้าใจอย่างนะครับ จากข่าวในวงในเลยนะ นะครับ คุณนฤมลเนี่ยสนิทกับท่านประวิตรมากนะ สนิทมาก ท่านประวิตรเนี่ยเป็นคนที่ประเคนตำแหน่งทุกตำแหน่งให้กับคุณนฤมลนะ ตั้งแต่เป็นโฆษกยันรัฐมนตรีช่วยเลยนะ โดยที่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้มาจากไหนนะ ก็มาจากการที่สนิทกับบิ๊กป้อมเลย นะเป็นคนที่บิ๊กป้อมไว้ใจนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็โดนเด้งเหมือนกันเพราะสองคนนี้ถูกกล่าวหาว่าอะไร เป็นกบฏ ที่อยากล้มประยุทธ์จันทร์โอชา งั้นผมจะพยายามวิเคราะห์ไปทีละ step นะ step แรกก็คือ ตกลง ประยุทธ์กับบิ๊กป้อมเองเนี่ย นะพี่น้องที่รักกันนอนเตียงเดียวกันกอดกันกินกันรบกันไม่รู้ว่ารบกับใครแน่นะ ตกลงสองคนนี้ก็แตกกันด้วยหรือเปล่า เพราะสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ก็คืออะไรหนึ่ง สมมุติไป ว่าบิ๊กป้อมไม่รู้เรื่องจริง ก็แปลว่าบิ๊กป้อมเนี่ยต้องเป็นผู้บริหารที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้บริหารเลยเพราะอะไร เพราะปล่อยให้ลูกน้องมือขวาทั้งสองคน ไปทำสิ่งที่ตัวเองไม่เห็นด้วยอย่างสูง ในการที่จะล้มเพื่อนของตัวเอง แต่ตัวเองบอกไม่รู้เรื่องเลย ว้าว นี่คือคนที่พรรคพลังประชารัฐหรือประชาชนเป็นล้านล้านคนเนี่ย ปล่อยให้เป็นหัวหน้าพรรคนะ แล้วไม่รู้เลยว่า มือซ้ายมือขวาเขาเนี่ยไปทำอะไรอยู่อันนี้น่าเป็นห่วงนะถ้าเป็นอย่างที่ท่านประวิตรพูดจริงว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ หรือสอง รู้เรื่อง ปล่อยให้ธรรมนัสปล่อยให้ นฤมลไปทำในสิ่ง ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือไปหักหลังเพื่อนของตัวเองเพื่อนรักด้วยนะ ผมเชื่อว่าอันที่สองนะผมไม่เชื่ออันแรกผมไม่เชื่อว่าท่านประวิตรเป็นคนที่โง่ ผมไม่เชื่อว่าท่านประวิตรเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นรอบข้างเขามันเป็นไปไม่ได้ นะคนระดับอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วเนี่ย จะไม่รู้ว่าลูกน้องทำอะไรอยู่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็แปลว่าอะไร ก็อันนี้ก็มี การแตกแยก ระหว่างประวิตรกับประยุทธ์ด้วยหรือเปล่า และอำนาจเนี่ยมันเอียงไปทางประยุทธ์ มากกว่าที่ทุกคนเคยคิดว่าอำนาจอยู่กับประวิตรหรือเปล่าเพราะวันนี้นะครับพูดได้ชัดเจนนะคนที่ชนะคือ ประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเขาขับไล่ ความอันตรายจากข้างตัวเขา ไปได้หมดแล้ว แต่ท่านประยุทธ์ก็ต้องระวังนะครับ มีดที่ คุณธรรมนัสหรือคุณนฤมลเคยถือเนี่ยผมไม่เชื่อว่ามันหล่นไปอยู่บนพื้นหรืออยู่บนโต๊ะหรอก ผมเชื่อ ว่าถ้ามี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ปล่อยให้ลูกน้องไปทำอย่างนี้ได้เนี่ย มีดนี้ไม่ได้หายไปไหนครับ เพียงเตรียม ว่าใครจะไปหยิบมีดอันนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาแทงคุณประยุทธ์ต่อ ก็น่าสนใจเรื่องนี้